สวัสดีครับ วันนี้แม่ ถืออาวุธมาพร้อมมือนะครับ เข้ามาเพื่อ หาจะขุดขมิ้นนะครับ เนื่องจากมีทางโรงเครื่องสั่งมานะครับอ่ะ ลองมาดู ว่า จะได้ แค่ไหนยังไงนะครับสำหรับมือใหม่ครับลองดูครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ได้ กลุ่มเท่านี้ ก็ถือว่า โอเคแล้วครับ นะเราไม่พูดถึงมืออาชีพนะครับ นะ นี่ โอเคครับ จากการสังเกตนะครับ มันก็ดูออกจาก เนี่ยนะครับ ดูต้นดูเรียกเรียกขุมมัน นะครับถ้าขุมมัน อ่าเป็นประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ย แน่นอนครับ หัวมันก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไง ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง รับทรัพย์ของคนที่ปลูกขมิ้นล่ะครับที่ปลูกเยอะๆนะครับ ผมวันนี้นะครับมีออเดอร์ทางโรงเครื่องนะครับสั่งมานะครับก็ ลองเข้ามากดดู เมื่อ อี พี ก่อนผมเคยเข้ามาทดลอง ทดสอบไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผม จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ วันที่ผมเข้ามาทดลองขุด นะมาเจอหัวแม่ขมิ้น แล้วปาไปตำแกงนะแล้วผมจะใส่คลิปไว้ ใต้คลิป ใต้คลิปเนี้ยนะครับ แกงหัวแม่ขมิ้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แม่อร่อยนะครับ โน่นมาแล้วครับ นะ ไม่รู้จะตกไหมนะ น้องฝนน้องฝนครับ แม่แรงมาหลายวัน ไม่รู้ไม่รู้จะตกไหม แต่นอนนอน อ่ะที่เห็นเขียวๆคลึ้มๆอยู่นั่นแหละครับ มาแล้วครับฝนครับ แม่ ช่วงนี้ถ้าได้นะ ถ้าได้สัก สักหานะ สักหาเยอะๆนะถ้าตกปล่อยๆเนี่ยโหยดิน นะครับ อ่ะโอเคครับ เข้ามาในสวนฮะหลังจากขุดขมิ้นแล้ว เจออะไร เจอปลีกล้วยนะจัดเลยอ่า จัดเลย มื้อเย็นมื้อเย็น อ่ะลวกลวกกะทิโอ้โห เรียบร้อยนะครับนี่ เป็นปลีกล้วยน้ำว้าครับโอ้โห อร่อยเชียวนะครับโอเคครับ นี่ครับ อ่า มันเป็นฤดูของมันนะครับ ช่วงนี้ เนี่ยดินมันร่วนนะครับตอนขุดอาจจะ ดูแข็งๆสักหน่อย นะ แต่ผลดีของมันคือรากมันน้อยนะครับ แล้วก็ดินมันก็ไม่ไม่เหนียวติด นะติดที่หัวมัน นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ดูตอนที่ขุดหน้าขนว่าเป็นยังไงเปรียบเทียบกันดูนะครับ อ่ะ โอเคครับ อ่ะโรงเครื่องสั่งมานะครับ จัดให้ครับ พอได้ขายโรงเครื่องนะครับ ก็ลองดูครับนะถือว่าเป็นการเสริม นะปลูกไปในสวนยางนะครับมีใครใครมีสวนยางที่ ที่สัก สองสามปีนะครับ อายุของยางสองสามปีนะครับใช้ได้เลยปลูกได้นะครับเนี่ยปลูกขายโรงเครื่องแถวบ้านนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนครับ เนื่องจากมีการสั่งขมิ้นกันมาผมก็เลยอ่ะเข้าไปถ่าย นะครับ แล้วคลิปหน้า ไปพบกับสวนปาล์มนะฮะอาชีพเสริมในสวนปาล์มเป็นมีอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ